ของเราเสียอย่างเดียวจ่ายก็ไม่ค่อยแม่น
เอาหัวถอยไป เป้ไปเลยลูก เป้ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นแรงตลอด
ใครลื่นแล้ว เจ๊เซฟได้ เตะให้เป้เลยสิ
มาอีกสองลูก
รับไป
ตรงที่ ไม่เคยตรงเลย มีโอกาสทั้ง4-5ลูกมีโอกาสมากทั้งหมดเลยยิงไม่ตรง
พูดเศร้าใจ พูดเศร้าใจผู้จัดการทีมเสร็จแล้ว
เออ
เออ
วันนี้วันของมันมันยิงเข้าคนเดียว
ใคร
เบอร์ 5มันอยู่ถูกที่ถูกเวลาทุกที
เขาเป็นคนขับรถหรือว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมนะ
เวลาเขาเตะตะกร้อเขากดกับเด็ก
เออพูดเล่น เนี่ยพี่จ๊อบ โอ้ย โอ้ยไปเร็ว
3ลูกแล้วใช่ไหม ไม่ได้ครึ่งโหล
โอ้โอ้โอ้ ไปไปไป
มันเล่นบอลแน่นเลย
เขาบอกอะไรนะครูยังไม่ได้หนูออกอะไรเงี้ย เป้เป็นไรวะเจ็บขา ไปไปลูกไป ด่าแล้วจ้ะ ผู้จัดการทีม อ๋อจ๊อบจ๊อบจ๊อบ เออไปไปไปลูก เตะ
ไอ้ผมไม่มีแรง
ใครนะ
ไอ้ผม ตัวเบลเลอร์ยิงนิดเดียว
เตะเลยลูก โอ้โห
ได้มุมนี้ทั้งหมดเลยวันนี้
ใครอะเมื่อกี้เบอร์อะไรยิงเข้า
เบอร์ 7ไอ้พวกเล่นไม่ล้นเล่นนิ่งๆยิงเข้าหมด
นี่พี่จ๊อบเหนียวไหมวันนี้ เตะเตะเตะ
เบอร์ 7ถนัดข้างเดียวถนัดขวาอย่างเดียว
ใคร
เบอร์ 7
ภูมิออกแล้วภูมิ จ๊อบเออ เมื่อครั้งที่แล้วถ้าเกิดว่าภูมิบัตรเอาไอ้จ๊อบไว้ตั้งแต่ครั้งแรกโอ้โห
ลงมาได้ยิงเยอะ
เป็นไงอาชีพลูกละ200หน้าซิดไหมลูกพี่
ไอ้เป้ยิงไม่เข้าเลย ไอ้เป้มันรีบเล่นบอลลน
แล้วทำผมตะหัวแป้ไปเลยวะน่ะ
ไอ้ภูมิอีกแล้ว
ภูมิไปเยอะ ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
ไอ้โหนกเขาเล่นไง
เฮ้ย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  เอาเลยลูก ส่งไว้
ยิง
ส่งไว้
เอา ไอ้ภูมิ
<laughs> แม่ภูมิไม่หนกก็ชอบ
ลูกถือภูมิเปลี่ยนทุกที
ไปลูกไป วันนี้ได้ไปสวนน้ำแน่แก
ทำไม
อ้าวเขาชนะไปสวนน้ำกรุงศรีอะไรเงี้ย
กูพาไป
จ้า แต่ถ้าเกิดแพ้จะเดินกลับโรงเรียนเอง ดู พูดเข้าใจผู้จัดการทีมจังเลย
ลงมาเขายิงลงเขายิงเป้ลงมาตั้งนานไม่เคยยิงได้เลยยิงเอาหมดเลย
เออวันนี้เป็นอะไร
ไม่ยิงเฉียวเสาอย่างเดียวโดนเสาอะไรบ้าง
นี่ต้องกลับไปบอกอาจารย์ซะหน่อยสอนลูกน้องยังไงวะ ไปไปไป นี่ความสามารถส่วนตัว ยิง
นะครับขอเชิญนักกีฬาในคู่ต่อไปนะครับ
ยิงอีกทีดิ
ไอ้ภูมิอีกแล้วไม่เข้า
อยุธยาวิทยาลีนะครับ
เข้าปะ
ไอ้ภูมิอีกแล้ว
พบทีมโรงเรียนวัดเขียนนะครับในรุ่นอายุ 15 ปีครับ
โอ้พัดลมหัวจะพังเลย ภูมิ ส่งให้เป้ดิ เป้เข้าเลยลูก
ไอ้แว่นผู้จัดการทีม
ฮะ
ไอ้แว่นผู้จัดการทีม
โอ้ยโอ้ย
ให้เขาตีไข่แตกได้ ต้องลงเหนือประตูวันนี้
ไปไปเป้ไปลูก เป้ตั้งลูกที่วันนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย
มันแตะบอลยาวไปเล่นบอลสั้นๆ เต็มแตะยาวมาก ไม่ใช่สนามใหญ่
โอ้ย
โอ้โหบุญหมด
ใคร
บุญ
เป้เหรอ
หมดบุญยิงลอดประตูไปติดของหลังอีก หมดบุญแล้วไอ้เป้วันนี้ยิงไม่เข้าหรอก
เป้เอาสักลูกสิลูก โอ้ เอาเปลี่ยนเอาจ็อบออกทำไมวะเนี่ยเขามา
เก็บตัวแล้ว รูปเกมเขาสู้เราไม่ได้แล้วพับสนามแล้ว อยู่ที่ว่าเรา
ครับขอเชิญนักกีฬาคู่ต่อไปนะครับ5 ปีครับ
ส่งเนี่ย
อยุธยาวิทยาลีนะครับกับ
ไอ้เป้หมดบุญอีกแล้ว
โรงเรียนวัดเขียนครับ
เฮ้ยวันนี้เป้มันไม่ได้สักลูกเลยวะเนี่ย
มันเล่นลนวันนี้
อ๋อ แพ้ประตูชัยแน่
ไม่แน่ถ้าเรายิงก่อนไวเราสู้ได้ตัวไทยมันไม่เคยเสียประตูก่อน
ไม่ประตูชัยเขาเล่นเข้ากันของเรายังไงไม่รู้อ่ะ
ก็มันเล่นอย่างนั้นเราก็ไม่ไปบ้าไม่ต้องไปเล่นตามมัน ดูแล้วของเราเจอเล่นเหยาะแหย่ก็เหยาะแหย่ด้วยถ้าเขาเล่นดีเราเล่นดีด้วย